ผมเองก็รู้จักพี่แป๊ะมาก็คงใกล้เคียงกับพี่สุชาตินะครับ แล้ว ผมชอบบุคลิกพี่แป๊ะอย่าง ไม่เคยเห็นพี่แป๊ะโกรธ
อืม
ไม่มีบุคคลใดที่แสดง
ไม่โกรธเลย
ไม่เคยเห็นที่หน้าโกรธเลย อารมณ์นี่ยิ้มแย้มร่าเริง ผมว่าหาคนแบบนี้ยากนะครับ ผมเองเนี่ยถ้าใครพูดผิดหูนิดนึงผมก็เริ่มหน้าสีเปลี่ยน เสียงดังเริ่มดังขึ้นเล็กๆน้อยๆบางทีตวาดด้วยนะแต่พี่แป๊ะนี่สม่ำเสมอกัน ผมว่า เป็นบุคคลที่ควรจะ เรียนแบบ เพราะถ้าอยู่ในสังคมทำงานระดับ อินเตอร์หรือระดับประเทศเนี่ยจะต้องมีบุคลิกแบบนี้เพราะว่า ช่วยทำให้ประเทศไทยเราเจริญได้นะปองดอง เพราะฉะนั้นมันต้องขัดแย้งถ้าผมขึ้นนะไม่ได้ละขัดแย้งผมจะเอียงซ้ายเอียงขวา
สมานฉันท์นะ
ไปตามเรื่องแต่พี่แป๊ะนี่จะยืนตรงอย่างท่าเดียวมีใจชาติทหารไม่มีเอียงซ้ายเอียงขวาตรงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้บุคลิกจากพี่แป๊ะผมพยายามจะทำแต่ทำไม่ได้ ก็อยากจะฝากพวกน้องๆว่าอันนี้เป็นบุคลิกที่ดีน่าจะเรียนรู้เพราะว่าเราจะเป็นใหญ่ต่อไปเนี่ยบุคลิกนี้น่าจะ เป็นบุคลิกส่วนตัวของแต่ละคนที่ต้องเรียนรู้นะครับก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ